สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่องคิดตี้จัง Channel อีกเช่นเคย เป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ จะมาทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการปลูกไม้มงคลไว้หน้าบ้านแบบนี้ดีเช่นไร และมีความหมายว่าอย่างไรกันบ้าง เรามาดูกันเลยนะคะว่าวันนี้คิดตี้จัง Channel จะพามาดูการปลูกต้นทองอุไรไว้หน้าบ้าน เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ที่มีกลิ่นหอม อ่อนๆ รูปทรงเป็นช่อ เป็นรวง งดงาม และทนแดดได้ดีนะคะ คนโบราณเชื่อว่าต้นทองอุไร จะเสริมโชคชะตา ของผู้ปลูกให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง ร่ำรวยมั่งคั่ง สมดั่งชื่อทองอุไร และอีกชื่อหนึ่งของทองอุไรก็คือ ดอกสร้อยทอง ซึ่งก็ถือว่าเป็นมงคลนามด้วยเช่นกัน หลายคนนิยมเอามาใช้บูชาพระช่วยเสริมโชคชะตา ทำให้ชีวิตมีความเจริญรุ่งเรือง จะมีโชคลาภและจะมีฐานะร่ำรวย ยิ่งดอกดกมากเท่าไร ยิ่งถือว่าโชคดี ควรปลูกไว้ในทางทิศเหนือของตัวบ้านนะคะ และควรให้หัวหน้าครอบครัวเป็นผู้ลงมือปลูกทองอุไร เพื่อให้ได้พลังงาน แห่งดวงชะตาที่ดี ควรปลูกไว้เหนือบ้านแบบนี้นะคะ คิดตี้จัง Channel ขอแนะนำลองหามาปลูกกันดูนะคะ เพื่อเรียกทรัพย์เสริมโชคลาภค่ะ สีเหลืองอร่ามงามตา ปลูกไว้หน้าบ้านเหนือบ้าน เพื่อเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทอง เสริมโชคลาภเข้าบ้านค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ช่องคิดตี้จัง Channel ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ